สวัสดีครับนะครับมาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับนะวันนี้ก็นำพระสมเด็จ สวยๆนะครับมาให้ชมกัน2องค์นะครับ องค์แรกนะครับองค์เล็กก็จะเป็น พระที่เขาลงรักปิดทึบเข้าไปนะครับ นะแล้วก็มีการล้างกันขึ้นนะครับเพื่อจะดูเนื้อข้างใน นะครับพอล้างออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับองค์แรกนะครับองค์เล็กๆนะครับ องค์ยาวก็เป็นสมเด็จไผ่ตอง9ชั้นนะครับนะครับชั้นเขาจะมี9นะครับนับ9ชั้นนะครับสมเด็จไผ่ตอง9ชั้นนะครับจับข้างล่างนะครับ นะเดี๋ยวชมข้างหลังกัน เห็นไหมครับองค์แรกนะครับข้างหลังเขาก็จะมี มวลสารเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะมวลสารก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะดูนะครับอีกสเต็ปหนึ่งที่ว่าใกล้ๆกัน พระนี่แกร่งมากนะครับถูกกันนี่ดังกลิ้งๆเลยนะครับเหมือนปูนเลย เหมือน กระเบื้องอย่างเงี้ยนะครับนะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสเต็ปกลางๆอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับไม่ต้องไกลมาก นี่สเต็ปกลางๆนะครับ องค์แรกนะครับ นะครับองค์แรกนะครับก็ จะมีความ สวยงามอยู่ในองค์พระนะครับเพราะว่า เขาจะเป็นแบบ ฝังนะครับฝังพลอยทั้งองค์เลยนะครับองค์แรกนี่นะครับ เป็นพลอยชิ้นเล็กๆนะครับเนี่ย สีชมพู นะครับสีเขียวอ่อนสีเหลือง มีหลายสีเลยนะครับนะ แต่องค์นี้นะครับองค์นี้จะฝังพลอยแล้วก็ฝังลูกปัดนะครับ ลูกแก้วลูกปัด โบราณนะครับลูกปัดคล้ายๆเป็นคล้ายๆ แก้วสมัยเก่านะครับลูกปัด ก็ไม่ทราบว่าเขาใช้อะไรทำนะครับนะ แต่เป็นลักษณะที่ ทำสร้อยนะครับแล้วมาคล้องกันแล้วก็มาฝังไว้ในองค์พระนะครับ นี่นะครับนี่องค์พระอยู่ด้านบนซุ้มก็จะเรียวๆขึ้นมา พระก็จะทรงไพ่ตองนะครับ ได้ชมข้างหลังกัน ด้านหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยไปเจาะนะครับ นี่ไหมครับองค์แรกนะครับนี่ล้างรากออกมาก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับ สวยนะครับนะมวลสารเขาจะเต็มองค์ เป็นพลอยนะครับเป็นพลอย เดี๋ยวเราเจาะกันดูใกล้ๆก็จะเห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นพลอยสีสวยมากอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน เป็นพลอยเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝังแล้วก็มีคราบขึ้นมาทับนะครับคราบร่อนออกไปก็จะเห็นสีพลอย เป็นเม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมแบบ จะเจาะกันนะครับ ชมแบบจะเจาะกัน ลองมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เจาะกันอีกทีหนึ่ง ได้แล้วนะครับนะ องค์แรกเองนะครับ จากฐานชั้นล่าง นะครับก็จะเป็น พลอยหลากสีนะครับนะเดี๋ยวเราซูมดูอีกทีให้ จัดๆไปเลย นี่นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ เห็นไหมครับ พลอยแล้วก็มีเศษ เหมือนลงรับปิดทองกันนะครับเศษทองก็ยังค้างคาอยู่ตามผิวพระ ล้างไม่หมดนะครับนี่เนี่ยตามซุ้ม เขาจะฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับเนี่ย พลอยสีต่างๆนี่ฝังอยู่ในเนื้อสวยงามมาก นะครับ พบน้อยนะครับพบน้อยพบน้อยมากผมก็มีแค่องค์เดียวนี่แหละครับที่ได้มานะครับ นะสวยงามนะ ดูที่ฐาน ฐานก็จะเป็น ฐานชั้นใหญ่ๆท่อนใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีตรงนี้ลักษณะเรือ เหมือนพระสมเด็จทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าทรงพิมพ์ก็จะ ไม่เหมือน วัดดังๆนะครับนะอันนี้จะเป็น อาจจะเป็นวัดที่ สร้างเฉพาะนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหน้านะครับด้านหน้าองค์ ไพ่ตองเห็นไหมครับ มวลสารก็จะสวยมาก นี่นะครับ ลูกปัดนะครับเนี่ยเป็นลูกปัดสี ต่างๆเยอะมาก เนี่ยไล่ขึ้นมานะครับฝังขึ้นมาเนี่ย ดูความเก่าความสวยงามนะครับ นี่เป็นพระที่เราไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยพบนะครับเป็นพระ นอกพิมพ์ที่เขาเล่นกันนะครับแต่ว่า ความสวยงามน่าสะสมมากนะครับนะความแปลกความสวย ความเก่าของพระเนี่ยน่าเก็บมากนะครับ เห็นไหมครับพระพักตร์เขาฝังหลายสีเลยเห็นไหมครับ ชมด้านหลังกันอีกนิดหนึ่งนะครับ มาชมด้านหลังกันองค์แรกนะครับองค์แรก เห็นไหมครับนี่องค์แรก สวยไหม นะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับเนาะใครจะว่าเป็นพระ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราชอบ ศิลปะ ก็ ศิลป์แนวสร้างการหามวลสารมาผสมผสาน ไว้ในองค์พระซึ่งมันไม่ง่ายนะครับในสมัยนี้คงทำยาก พระนี่นะครับคงทำจาก ครั้งที่ อุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วยเพชรพลอยนะครับนะเนี่ยดูการ ผสมมวลสารเขาสวยงามมากนะครับนะ อีกองค์หนึ่งองค์ใหญ่ นี่นะครับองค์ใหญ่ สวย นะครับรอยสีต่างๆเห็นไหมครับ หนาแน่นมากนะครับที่เขา ฝังเข้าไว้เนี่ยนะครับ เรียกว่าจัดเต็มนะครับถ้าเป็นมวลสาร ก็จัดให้เต็มเลยนะครับมวลสารหลัก ที่เป็นพลอยสีต่างๆเนี่ยนะครับจัดให้ เต็มที่เลยเพราะนั้นเราก็เอามาชมกัน เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับเพื่อความแปลกความใหม่ เปิดโลกทัศน์นะครับในการ รับชมพระสมเด็จให้มันเยอะขึ้นนะครับนะเราไม่ยึดติดกับ พิมพ์ใดพิมพ์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งนะครับนี่เราชมกันแบบกว้างๆเลยนะครับ เรามาหยุดไว้ที่ตรงนี้นะครับที่พลอย เนื้อสวยๆตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับนะอันนี้เป็นการฝังแล้วก็ผสมผสานมวลสารอย่างสวยงามนะครับนะ คงไว้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับหากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามนะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ